คุณอนุรักษ์บุญสน เชิญ
กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญสนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย ขอกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะใน เรื่อง ของเงินช่วยเหลือเพื่อการเลี้ยงปลาในกระชังให้ประสบความสำเร็จที่บ้านห้วยดินดำตำบลคำตะกร้าอำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครจากการลงพื้นที่ของดิฉันค่ะท่านประธานที่เคารพคะได้พบกับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านห้วยดินดำเนี่ยค่ะเขามีอาชีพเสริมคือการเลี้ยงปลาในกระชังค่ะท่านประธานคะแล้วก็พอไปพบแล้วเกิดความสุขที่นี่ค่ะพี่น้องประชาชนดีมากเลยค่ะแล้วก็ดีใจมากเลยที่มีเงินก้อนหนึ่งจากภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือเมื่อเขาได้เงินจากภาครัฐหนึ่งก้อนนั้นก็มารวมกลุ่มกันเลี้ยงปลาในกระชังค่ะท่านประธานคะทีนี้ห้าเดือนต่อมาค่ะ จากเงินก้อนที่ภาครัฐให้เขาได้กำไรถึง หกหมื่น บาทแต่หนึ่งกลุ่มนั้นมีจำนวนประชากรสามสิบครัวเรือนค่ะเมื่อหารกันแล้วได้ครัวเรือนละ สองพัน บาทเขาก็ดีใจเพราะว่าเกิด ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เขาไม่ต้องร้องขอรอรับจากการช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเดียว เหมือนกับข้าวรอฝนค่ะ เขาช่วยเหลือตัวเองได้ตรงนั้นเกิดเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีค่ะเขาจึงอยากให้ทางภาครัฐช่วยจากหนึ่งกลุ่มนี้เป็นสิบกลุ่มในการเลี้ยงปลาในกระชังตามลุ่มน้ำสงครามได้หรือไม่ค่ะท่านประธานที่เคารพคะและ เมื่อการเลี้ยงปลานี้เขาต้องการเลี้ยงปลาให้ประสบความสำเร็จและยั่งยืนค่ะแล้วก็จะเห็นความสุขที่แท้จริงจากประชาชนนะคะ เงินช่วยเหลือ แบ่งเป็นหลายๆกลุ่มได้หรือไม่ และเงินนั้นจะอยู่ในรูปแบบของเงินกองทุนหรือเงินให้กู้ยืมก็ได้ค่ะแล้วก็ขอให้เร่งด่วนเพื่อเป็นการช่วยเหลืออย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะสุดท้ายค่ะท่านประธานที่เคารพคะคืนความสุขให้ประชาชนชุมชนสามัคคีจากการใส่ใจที่ดีจากรัฐบาลขอบพระคุณค่ะ